มีอะไรน้า Channel
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา และขอบคุณสำหรับการกดหัวใจกดไลค์และคอมเมนต์ดีๆที่ส่งเข้ามานะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากไปกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ขอบคุณจากใจจริงครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปเจาะลึกเกมที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะครับสำหรับ Lies of P นะครับ Overture DLC เนื้อหาตัวล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาแบบเซอร์ไพรส์ นี่คือภาคเสริมที่ไม่ใช่ภาคเติมเต็ม แต่เป็นการเปิดโปงอดีตของเมืองคราสอย่างแท้จริง ซึ่ง Lies of P Overture ของ DLC ตัวแรกเป็นแนวเกม Souls-like ที่เปิดตัวไม่ทันได้ตั้งตัวในงาน Summer Game Fest เมื่อปี สองพันยี่สิบห้า ภาคนี้เราจะพาไปอยู่ในช่วงเวลาก่อนเมืองคราสจะล่มสลาย เหตุการณ์ในอดีตที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ในเหตุการณ์ Puppet Frenzy และเบื้องลึกของเจปเปตโต เนื้อหา DLC สามารถเข้าเล่นได้หลังจบ chapter ที่ เก้า โดยปลดล็อกจาก Star Treasure Path of the Pilgrim ผ่านไอเทม Star Chrysalis ซึ่งเมื่อเข้า DLC คุณจะพบกับคราสในภาพที่แตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่เมืองที่พังพินาศจากไวรัสหรือหุ่นคลั่ง แต่เป็นสวนสัตว์กลางหิมะสุดงดงาม ป่าหิมะบ้านพักในยุคของ Epoch ศัตรูเปลี่ยนไปจากหุ่นกลายเป็นสัตว์ทดลองที่กลายพันธุ์และมนุษย์ที่ถูกไวรัสควบคุม คล้ายกานาโดสจาก Resident Evil สี่ บรรยากาศทั้งสวยและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ซึ่ง DLC นี้มีศัตรูเพิ่มมาใหม่เพียบเลย มีทั้งหมีคลั่ง จระเข้หัวช้าง ค้างคาวยักษ์ และมนุษย์คลุ้มคลั่ง แต่พระเอกของเราไม่ได้มาแค่มือเปล่า เพราะเขาก็พกของเล่นใหม่มาด้วยเช่นกัน เช่น ธนูใช้โจมตีระยะไกล พร้อมระบบชาร์จ กรงเล็บ โจมตีเร็วสไตล์วูล์ฟเวอรีน ปืนดาบ Gunblade ของ Paul Knight Legend Arm ใหม่ทั้งปืนลูกซอง และใบมีดหมุน ทุกอาวุธมีสาย skill และความสามารถเฉพาะตัว เพิ่มลูกเล่นการ combo ให้หลากหลายยิ่งขึ้น แน่นอนว่า Souls-like จะขาดบอสไปไม่ได้ ใน DLC นี้คุณจะได้เจอกับบอสใหม่ๆ เช่น หมีเฝ้าป่าที่ถูกควบคุม สัตว์ทดลองกลายพันธุ์ และไฮไลท์ที่สุด คือเจ้าแม่มาคิโอนา Puppeteer of Death หญิงสาวผู้บงการหุ่นผ่านสายเคเบิล ต้องจับจังหวะทั้งสายสีส้มเพื่อหลบการโจมตี ยังครับยังไม่พอ DLC ยังเพิ่มโหมดใหม่มา ไม่ว่าจะเป็น Battle Memory สู้บอสเก่าแบบ Rematch Deathmatch เจอบอสสามตัว ติดในโหมดโหดขั้นสุด สิ่งที่ทำให้ Overture ไม่ใช่แค่ ดี แอล ซี ธรรมดา คือการเติมเต็ม lore สำคัญ คุณจะได้เจอกับ ลียา ฟลอเรนซ์ โมนาส นักล่าหญิงในตำนาน ผู้เคยต่อสู้กับ อาเล็กชิโน ยังมีตัวละครลึกลับ เช่น โรมิโอ และข้อมูลเกี่ยวกับคาโร ลูกชายของเจเปโตที่หายตัวไปจากเกมหลัก เนื้อเรื่องเริ่มชี้ชัดว่าเจเปโตอาจจะเกี่ยวข้องกับการย้อนเวลา กับการวางแผนบางอย่างกับคาโร เพื่อชุบชีวิตผ่านหุ่นยนต์ Lies of P Overture ภาพของ ดี แอล ซี ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม แต่ละฉากแต่ละโซนออกแบบได้ทั้งน่ากลัวและสวยงามไปพร้อมๆกัน รายละเอียดของเมืองคาร์ตอนรุ่งเรืองทำให้ความรู้สึกแฟนตาซีปนขนลุก แถมการออกแบบตัวละครแต่ละตัวสะท้อนความคลั่งในธีมควบคุมและสูญเสียตัวตนอย่างลึกซึ้ง สรุปง่ายๆสำคัญคือ Lies of P Overture เป็น ดี แอล ซี ที่ครบเครื่องทั้งเนื้อเรื่องใหม่ อาวุธใหม่ บอสใหม่ และเติมเต็ม lore ของเกมได้ยอดเยี่ยม ใครที่เล่นจบแล้ว แนะนำกลับไปโหลด แล้วคุณจะได้เห็นเมืองคลาสในมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ